สวัสดีคุณต้องการสร้างวิดีโอดีๆแบบนี้หรือเปล่า คุณจะสามารถสร้างวิดีโอได้ภายใน 1 นาทีโดยใช้ VLLO เพียงแค่จดจำเพียง 3 ขั้นตอนเท่านั้น 1. นำเข้าสื่อ 2. ตัดต่อวิดีโอ 3. ส่งออกวิดีโอ พร้อมที่จะสร้างโปรเจกต์แรกของคุณแล้ว หรือยังเราจะมาดูรายละเอียดกัน ก่อนอื่นให้นำเข้าสื่อ เริ่มต้นให้แตะปุ่มโปรเจกต์ใหม่ที่ด้านล่างสุด และเลือกวิดีโอที่คุณต้องการ แล้วจึงแตะถัดไปและสร้างโปรเจกต์ เยี่ยมเลย ตอนนี้เราก็เริ่มต้นได้แล้ว ต่อไปขั้นตอนที่ 2 ตัดต่อวิดีโอ อันดับแรกเราจะตัดส่วนที่ไม่จำเป็นออกก่อน ซูมเข้าไปในคลิปโดยใช้นิ้วมือ 2 นิ้วแตะที่คลิปแล้วลากนิ้วที่แตะแบบนี้ นอกจากนี้คุณยังสามารถตัดหัวท้ายวิดีโอได้ด้วยการใช้เมนูตัดหัวท้ายอย่างรวดเร็ว ย้ายเครื่องหมายบ่งชี้และแตะจนถึงตรงนี้ ต่อไปเราจะมาทำให้วิดีโอมีความโดดเด่น นั่นคือถึงเวลาเพิ่มดนตรีลงไปแล้ว แตะดนตรีประกอบใน track Audio เลือกเพลงจากดนตรีของ VLLO แล้วเพิ่มดนตรีลงไป เยี่ยม ฉันคิดว่าได้ผลนะ นอกจากนี้คุณยังสามารถเพิ่มคลิปอื่นๆ ลงไปเช่น สติกเกอร์ข้อความการวางภาพซ้อนทับหรือเอฟเฟกต์ต่างๆ ขั้นตอนที่ 3 ส่งออกวิดีโอ แตะปุ่มส่งออกที่ด้านบนขวา แล้วแตะปุ่มส่งออกอีกครั้ง เสร็จแล้ว ตอนนี้วิดีโอก็ถูกจัดเก็บไว้ในแกลเลอรี่ของโทรศัพท์คุณแล้ว เราจะมาดูกัน ฉันแน่ใจว่าตั้งแต่นี้ไปคุณจะสามารถสร้างวิดีโอได้ด้วยตนเอง ขอให้โชคดีกับโปรเจกต์แรกของคุณแล้วพบกันที่ VLLO VLLO แอปตัดต่อวิดีโออันดับหนึ่งของคุณ